เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของ มหาทักษะและก็รวมไปถึงแนวทางของแนวทางของปฏิทินด้วยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ใบแรกเดี๋ยวเราไปดูใบสีชมพูกันนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางของอ่าหนังสือพิมพ์นะครับ ของแต่ละสำนักมีสี่สำนักด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น ที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ใบต่อไปจะเป็นใบสีเหลืองนะครับ ใบนี้ก็จะมี แนวทางเช่นเดียวกันนะครับ และก็เป็นของอาจารย์กรนะครับ มหาทักษะเดลินิวบางกอกทูเดย์นะครับไทยรัฐด้วย นะครับ ดูต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นม้าสีหมอกนะครับ ให้เด่นหกรองห้า ลาบลอยให้เด่นหนึ่งรองเก้านะครับ ส่วนอาจารย์หนูให้เด่นเจ็ดรองแปดมานะครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของอาจารย์กรนะครับ ให้ชุดสามตัวมาจะเป็นศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ชุดสองตัวนะครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ห้า สาม หก สี่ หนึ่ง สี่ แปด ห้า หก เจ็ด หนึ่ง และ แปด สี่ นะครับ ระวัง หก หก เจ็ด เจ็ด และ เก้า เก้า เป็นชุดเบิ้ลนะครับ ใบต่อไปเลยนะครับ ใบนี้จะเป็นมหาทักษะงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ให้ ศูนย์ ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด มานะครับ เป็นแนวทางของมหาทักษะ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้ว ชอบในการนำเสนอ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ